สวัสดีคอบอลทุกท่านครับอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปนี้มาพูดถึงโควิด สิบเก้า ครับซึ่งถือว่าระบาดหนักไปทั่วทุกมุมโลกนะครับล่าสุดมีรายงานข่าวครับจากสำนักข่าว The Telegraph นะครับของอังกฤษเองเปิดเผยออกมาว่ามีแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามคนนะครับที่มีอาการว่าจะเป็นโควิด สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาเนี่ยนะครับ มีสามแข้งซึ่งเป็นสามแข้งดังจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับนี่เป็นรายงานสุด Exclusive แล้วก็เป็น Breaking News ณตอนนี้อยู่นะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับโดยตามรายงานข่าวก็บอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะพิจารณาในการหยุดแข่งโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทันทีก็คือยกเลิกไปเลยยกเลิกทั้งหมดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดพวกเขาติดเชื้อกันจริงๆนะครับมาตรการก่อนหน้านี้ที่มีออกมาก็คือ อ่าจะต้องปิดสนามแข่งนะครับจะต้องปิดสนามแข่งเพื่อลดการแพร่ระบาดแต่ว่ามาตรการตอนนี้คือ คนที่ติดเชื้อก็คือนักเตะ คนที่ติดเชื้อคือนักเตะจะต้องยกเลิกการแข่งขันช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็จะรวมไปถึงการยกเลิก ต่อไปนะครับเรื่องของการ แข่งขันฟุตบอลในฤดูกาลนี้ด้วยจะต้องหยุดหรือจะยังไงจะต้องมีการพิจารณากันทันทีนะครับหาบทสรุปให้ได้นะเพื่อป้องกันการเผยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สองพันสิบเก้า ครั้งนี้นี่นี่คือ breaking news ครั้งล่าสุดนะครับ จาก The Telegraph นะครับเป็นรายงานสุด Exclusive เลยว่าอย่างนั้นนะครับว่ามีสามแข้งดังนะสามแข้งดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมชุดใหญ่ด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อซึ่งก็แน่นอนแหละครับไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ณตอนนี้ถ้าเจ้าตัวไม่ออกมาบอกเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวใหญ่มาแล้วเรื่องการยกเลิก พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลในช่วงกลางสัปดาห์นะครับและล่าสุดมีข่าวจาก The Telegraph เองบอกว่ามีสามแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามแข้งดังจากทีมใหญ่ จากทีมในทีมชุดใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดสามคนต้องรอดูว่าจะเป็นจริงแค่ไหนและถ้ามีอาการติดจริงๆเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะถูกยกเลิกไปทุกโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับต้องรอติดตามสุดท้ายนี้ฝากคอบอลทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องเซอร์ภาคเช่นเดิมสวัสดีครับ